สวัสดีครับ <coughs> สาระพันคลิปต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ ไม่อยากจะทำคลิปยาวๆนะครับอยากให้เข้าใจสั้นๆนะครับคลิปละสิบนาที สิบกว่านาทีนะครับ เดี๋ยวจะไม่ดูกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาผมก็ตอบไม่ถูกนะครับ อยู่ไม่ได้อยู่หน้างานแล้วตอบลำบากนะครับ ไฟ เอฟ ไอ นะครับ สีส้มเมื่อกี้คือไฟ เอฟ ไอ นะครับติด แล้วก็ดับไปนะครับในสองวิเพื่อ เช็คหลอดนะครับ เช็คความพร้อมเฉยๆนะครับว่าหลอดไม่ขาดนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าหลอดไม่ขาดนะครับ แล้วถ้ามีปัญหา ก็จะกระพริบเป็นรหัสออกมานะครับ ให้เรารู้นะครับรหัสเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูเอกสารนะครับรหัสเดี่ยวรหัสคู่แล้วก็ กะว่าจะจบคลิปนี้คงไม่จบนะครับ จะมีการรีเซ็ตมีอะไรให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับสองวิแล้วก็ดับไปแสดงว่าหลอดพร้อมทำงานเดี๋ยวไปดูรหัสปัญหานะครับ อ่านะครับเริ่มต้นจาก รหัสหนึ่งนะครับ รหัสเจ็ด รหัสแปดนะครับแล้วค้างไว้เลยนะครับอ่านเอานะครับ ค้างไว้ประมาณห้านาทีนะครับไม่ถึงสามนาทีห้านาทีนะครับ อันนี้เวฟร้อยสิบไอนะครับแล้วก็ อาจจะคล้ายๆกับ ซี แซด นะครับ ซี แซด ไอ นะครับ อ่าอันนี้รหัสข้อผิดพลาดรหัสเก้านะครับสิบสอง ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดนะครับสองหนึ่งรหัสสองหนึ่งนะครับ อ่ารหัสสิบสองก็ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับอ่านว่าหนึ่งสองนะครับ รหัสแปดเก้าหนึ่งนะครับ รหัสคู่นะครับก็หนึ่งสองนะครับสองหนึ่งนะครับ รหัสเดียวก็ รหัสแปดรหัสเลขตัวเดียวนะครับ รหัสคู่บางทีขึ้นพร้อมกันก็แปดรหัสแปดรหัสเก้ารหัสหนึ่งขึ้นอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เอาละครับหลังจากดูรหัสแล้วก็จำเอานะครับจำไม่ได้ก็มาเปิดดูอีกรอบแล้วกันนะครับ ไฟ engine จะกระพริบตามรหัสที่ได้ไปหรือไม่นะครับเรามาทดลองดูนะครับ เดี๋ยวผม จะถอดเซ็นเซอร์ ตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับ ให้เหมือนกับว่าปัญหาที่พบก็คือ หนูกัดสายนะครับ สายขาด หรือเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับไม่ครบวงจร อของเซ็นเซอร์นั้นๆนะครับ อ่านี่คือเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานจับ เมื่อน้ำมันเครื่องเย็นนะครับก็ จะส่งข้อมูลนะครับไปให้ อี ซี ยู ว่า เครื่องยนต์เย็นนะครับ ก็จะ ปล่อยไฟมา ที่หัวฉีดนะครับ ให้ฉีดน้ำมันมากๆหน่อยนะครับ ก็เลยไม่มีสายโชคทำให้เครื่องยนต์ติดง่ายทุกสภาพอากาศนะครับ ประดุจว่าถ้าอยู่เมืองหนาวหรือเมืองไทยฤดูหนาวนะครับน้ำมันเครื่องมันเย็นเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์ อี ซี ยู ก็จะรู้นะครับก็จะสั่งนะครับ ปล่อยไฟมาให้ฉีดนานๆฉีดเยอะๆตอนสตาร์ทใหม่ก็จะทำให้เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเกินไปนะครับก็พอดิบพอดีให้มันเหมาะสมว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมถอด แจ็คออกนะครับ ประดุจว่า รถคันนี้ขี่ไปชนไปเกี่ยวไม้สายขาดหรือหนูกัดสายนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟ เอฟ ไอ นะครับ เอานะครับเปิดกุญแจนะครับ ไฟ เอฟ ไอ ก็เริ่มกระพริบนะครับ เดี๋ยวนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รหัสเจ็ดนะครับ ก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รหัสเจ็ดเป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะครับรหัสเจ็ด ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องผิดปกตินะครับ ขั้วต่อของเซ็นเซอร์หลุดหลวมนะครับเสียหายสายไฟขาดนะครับ หรือตัวตรวจจับ หมดอายุชำรุดนะครับ ผลที่เกิดขึ้นนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดยากนะครับ ที่เครื่องเย็นนะครับตอนเครื่องเย็นนะเครื่องร้อนอาจจะติดนะครับ ติดยากนะครับถ้ามีรหัสนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ติดนะครับติดนะครับ ก็ ใช้ทั้งสองรุ่นนะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ กับ สี่ แซด ไอ นะครับอันนี้หนึ่งตัวอย่างนะครับ อ่าครับ พอได้รับการซ่อมนะครับแก้ไขนะครับอ่าหนูกัดสายเหลือก็ตัดต่อตามสีสายนะครับ สีสายไม่ต้องไปจำมาก นะครับพอเจอตัดให้มันตรงสีนะครับต่อให้ตรงสี บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับหุ้มด้วยสายหดนะครับ สมมติซ่อมเสร็จนะครับเราไปดูว่าการกระพริบหายหรือไม่นะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว ไฟ Fi ก็ไม่กระพริบก็โอเคนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับ อถอดออกมาหรือ มันอาจจะไม่ไม่แบบนี้นะครับอาจจะขาดเป็นบางเส้นนะครับเครื่องยนต์ตอบสนองไม่ดีนะครับ ดูรหัสครับ นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะกระพริบวนอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวซ่อม อ่าซ่อม อ่าครับก็จะไม่กระพริบนะครับก็ พร้อมที่จะทำงานนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ค่ายอื่นเนี่ย เขา เห็นตามที่ดูเอกสารแล้วเขารีเซ็ตอัตโนมัตินะครับ อันนี้ พอเจอยามาฮ่า ไม่มีกระพริบแบบนี้นะครับเพราะว่า มันก็มีนะครับแต่ว่าเปิดปิดกุญแจก็หายนะครับบางบางรุ่นนะครับ ไม่เหมือนกันแล้วแต่ออกแบบนะครับแต่นี้รู้สึกจะเน้นแต่ Honda นะครับ อ่าครับ อ่าเมื่อมันมีปัญหาแบบนี้นะครับถึงแม้จะแก้ไขแล้วนะครับ อ่าปัญหาเหล่านี้จะถูกเก็บใน หน่วยความจำของ อี ซี ยู นะครับ เราสามารถเรียกดูปัญหาได้ด้วยการนะครับ อ ถอดขั้วตรวจสอบนะครับ แล้วก็เสียบอุปกรณ์เครื่องมือพิเศษนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวไม่มีมือถ่ายนะครับ ขั้วตรวจสอบก็จะมี ฝาปิดนะครับแบบนี้นะครับ อถอดยากหน่อยนะครับถอดให้ถูกนะครับเดี๋ยวสายขาด กดด้านข้างนะครับพร้อมกันนะครับ ดึงมาหน่อยแล้วก็มันมีสามจุดนะครับแล้วก็ งัดด้านนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดหลบแล้วก็ดึงออก เมื่อเสียบขั้วตรวจสอบเข้าไปนะครับมีสี่สายนะครับ สี่สายสี่สี ถ้าเป็นเครื่องมือพิเศษแบบนี้มีขายที่ร้านอะไรใหญ่ๆนะครับ ผมก็เคยได้ Honda เคยให้มาแล้วก็หายไปนะครับตอนนี้ออเดอร์มาใหม่นะครับ สายสีอะไรครับถ้าหากไม่มีนะครับไม่มีตัวนี้เราก็ ดัดแปลงนะครับสายไฟบ้านนะครับให้มันขนาดสายเนี่ยให้มันพอดีนะครับเดี๋ยวไปเสียบ เสียหายนะครับสายมันใหญ่ไปมันเล็กไปดูให้ดีนะครับให้พอดีเสียบนะครับ เสียบง่ายถอดง่ายนะครับไฟบ้าน สีสายของเวฟร้อยสิบไอรถโซ่นะครับส่วนมากรถโซ่กับรถสายพานนะครับ Honda นะครับ สีอะไรครับ นี่นะครับ สีน้ำเงินนะครับสายสีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับ โดยหลักการเขาจำหาวิธีจำนะครับ เขาว่าอยู่ซ้ายสุดจริงไหมนะครับ คู่ซ้ายนะครับ จำสีดีกว่านะครับ เดี๋ยวเป็นคู่ซ้ายคู่ขวาไม่รู้หันหน้าหันหลังยังไงนะครับ สีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับใช้สองสายนะครับในการ เรียกดูข้อมูลเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการลบข้อมูลนะครับ ลบรหัสที่ค้างนะครับ ดูเมื่อ เรียกดู เรียกดูข้อมูลแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์นะครับ ก็หลอดไฟ Fi ก็จะโชว์รหัสที่เคยมีปัญหานะครับ นับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รหัสเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รหัสแปด หนึ่ง หนึ่ง สอง รหัสหนึ่ง สองด้วยนะครับ อ่าหนึ่งก็จะวนอยู่อย่างนี้ก็แสดงว่ามีปัญหาเคยเกิดขึ้นอยู่ สามรหัสนะครับ ก็จะเราเรียกดูอย่างนี้แล้วทีนี้เราจะลบยังไงติดตามคลิปหน้าดีกว่านะครับคลิปยาวนะครับ อขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ น่าจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับในช่างแล้วจะได้เอาเรียนรู้นะครับนักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไป ที่สนใจนะครับ เห็นรถตัวเองไฟกระพริบเป็นอะไรนะครับ บางทีก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับมีตังจ้างช่างดีกว่านะครับแต่ว่าดูไว้ประดับความรู้ก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ